วันนี้วันฮาโลวีนข้าคือแวมไพร์เวเซอร์ข้าคือเจ้าพ่อแวมไพร์อมตะฮ่าฮ่า หาอะไรไปเล่นกับบอสดีกว่า โอ้โห ตุ๊กตาอันนี้สวยจังเลย เอาไปฝากบอสดีกว่า บอส ผมมีของมาฝาก ไอ้เฟเซอร์อย่าเอาเข้ามาข้ากลัวข้ากลัว เอาออกไปเลย เอาไปเก็บไว้ห้องใต้หลังคาเลย อย่าเอาลงมาอีกนะข้าเตือนแกแล้วนะไอ้เจ้าเฟเซอร์ไม่งั้นแกจะโดนโอ้โห
Is holding me back.
บอส ตุ๊กตาแค่นี้ก็กลัว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาแกล้งไอ้เจ้าสองจอมโจรแสบนะครับทุกคน มันบอกว่ามันคือแวมไพร์ที่เป็นอมตะ ฮ่าฮ่าอยากรู้เหมือนกันว่า จะเป็นอมตะแบบไหน เอ้ยอ้าโหยเปิดเรื่องมาไอ้เจ้าเฟเซอร์ก็ตามเราเลยทุกคน วิ่ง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 โอ้ยจะไปไหนอยู่เดี๋ยวนี้นะ เข้ามาทำไม อยู่ในขั้นจับเดี๋ยวนี้ บอสมันอยู่ตรงนี้ บอส ตามมาเลยเฟเซอร์ข้าไม่กลัวแกหรอกวิ่งตามมาเลย ขึ้นบันไดตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าไอ้เจ้าเฟเซอร์มันขึ้นไม่ได้
I
โอ้มันไปไหนแล้ววะ
saw
มองไม่เห็นเลย โอ้โห อยู่ตรงนั้นเหรอ โอ้โห วิ่งขึ้นไปชั้นบนก็ได้ แกหนีข้าไม่รอดหรอก ขึ้นมาเลยเฟเซอร์ข้ารออยู่ตรงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่ามันวิ่งขึ้นไปในบ้านแล้วทุกคน เราไปทำภารกิจต่อดีกว่า วันนี้ภารกิจสยองน่าดูเลยนะ ทุกคนคอยดูว่าจะสนุกขนาดไหน ตอนนี้เฟเซอร์ได้วิ่งขึ้นไปชั้นบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าตามแผนเราเลย เราจะหาอุปกรณ์ชิ้นแรกไปทำภารกิจ นั่นก็คือ กาวนะครับทุกคน มันน่าจะอยู่ในห้องนี้แหละ หาก่อนดีกว่า อยู่ตรงไหนนะ
This place has
น่าจะอยู่ในห้องนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองมองดูรอบๆก่อนดีกว่า อ้าว นี่ไง เจอแล้วได้มาหนึ่งอย่างแล้ว แล้วเราจะขึ้นไปดูบนชั้นบนที่ห้องใต้หลังคา ห้องที่เจ้าบอสบอกให้เฟเซอร์ เอาตุ๊กตาผีตัวนั้นไปซ่อนไว้ เราจะขึ้นไปดูว่ามันจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า เราจะเอาตุ๊กตาตัวนั้นแหละมาแกล้งไอ้เจ้าบอส เพราะรู้สึกว่ามันจะกลัวตุ๊กตาตัวนั้นมากเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวขึ้นมาได้แล้ว ไหนเอาวางไว้ตรงไหนไอ้เจ้าเฟเซอร์ นี่ไง โอ้โห เจอแล้วนั่นไงทุกคนอ่าดีเลย ได้ของมาทำภารกิจอีกหนึ่งอย่าง ตุ๊กตาน่ารักจะตาย มันกลัวได้ไงไอ้เจ้าบอสไม่เข้าใจ มาแล้วตลก ฮ่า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 ตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าเฟเซอร์ มันจะงงๆอะไรไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปหลังบ้านอีก เพื่อที่จะหาอุปกรณ์มาทำภารกิจอีก ซึ่งภารกิจนี้อุปกรณ์จะเยอะไปหน่อยทุกคน เล่นตามพี่ได้เลยนะ เอ้ยเออ นี่ไงอีกหนึ่งชิ้น เป็นลวดสลิง เก็บไปเลย ฮ่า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  เราได้ตุ๊กตาแล้วก็ลวดสลิงมาแล้วจากนั้นเราจะลงไปห้องชั้นใต้ดินเพื่อที่จะไปหากล่องเก็บของมาทำเป็นตุ๊กตาสวยที่สุดในโลก ฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่
<laughs> How good did these bad boys look on the front page of that newspaper?
ลงไปในตรงนี้แหละมัน น่าจะมีกล่องเก็บของนะทุกคน พี่คิดว่าอย่างนั้นแหละเราลงไปดูก่อนดีกว่าว่าจะเจอหรือไม่เอ้ยก่อนที่ไอ้เจ้าไฟ
Lester,
เซอร์ มันจะมาเจอเรา
you'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
ตอนนี้มันก็เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเต็มบ้านไปหมดเลยเอ้านี่ไงกล่องที่เราตามหาเพราะว่าในกล่องนี้มันมีสปริงอยู่ข้างในจากนั้นเราก็จะเอากาวที่เราได้มาทาไปที่สปริงตัวนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อยแล้วก็เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปติดไว้แล้วก็พับลงไปปิดกล่องให้แน่นหนาฮ่าฮ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะทำให้ตุ๊กตาตัวนี้มีชีวิตเพราะไอ้เจ้าบอสมันเปิดกล่องออกมามันก็จะเจอเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันก็จะหลอนนะครับทุกคนฮ่าฮ่ามาดูว่าจะสนุกขนาดไหน เราจะเอาขึ้นไปชั้นบนเพื่อที่จะไปตามหาอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นโปสเตอร์หนังนะครับที่มันน่ากลัวมากซึ่งเป็นโปสเตอร์ไอ้เจ้าโจ๊กเกอร์เราจะไปหาดูในห้องนอนของมันว่าจะมี
Huh.
หรือเปล่า
I wonder where the money's hidden.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดูในห้องนี้ก่อนจะมีหรือเปล่านะ เฮ้ยยังไม่เจอทุกคนเดี๋ยวเราสำรวจไปเรื่อยๆก่อนในห้องนี้อ้าวดูเหมือนจะเจอแล้วทุกคนนี่แหละโปสเตอร์หนังที่เราตามหาสุดยอดเลยได้มาแล้ว และเราจะกลับเข้าไปที่ห้องนอนของมัน จากนั้นเราก็จะเอาของพวกนี้ไปทำเป็นภารกิจที่
Not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
น่ากลัวที่สุดตอนนี้ไอ้เจ้าบอสมันเจอเราแล้วทุกคนวิ่งก่อนดีกว่าโอ้โห
<laughs>
โอ้โห
Eh, be a good little fella and come on out now.
รู้สึก ว่ามันเข้าไปในห้องไม่เจอเรามันก็ทำหน้างงๆยังไงไม่รู้ตอนนี้นี่แน่นี่แน่เราจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากล่องตุ๊กตาที่เราทำมาไปไว้ตรง
Ugh. I mean, who even eats this healthy crap?
ที่นอนของมันก่อน ให้มันสงสัยว่ากล่องนี้คือกล่องอะไรแล้วให้มันมา
Where's the good stuff at?
เปิดดูจากนั้นเราก็จะกลับมาที่ห้องนี้ แล้วก็จะเอา โปสเตอร์หนังอันหลอกหลอนขึ้นไปไว้บนหัวนอนของมันตึ๊ดๆเรียบร้อยจากนั้นแล้วก็เปิดไฟส่องสว่างบนหัวเตียงตรงนี้ให้มันส่องไปที่โปสเตอร์หนังเฮ้ยดูน่ากลัวและหลอกหลอนมากทุกคนขนาดพี่ยังกลัวเลยดูสิโอ้โหสุดยอดเลยจากนั้นเราจะทำกับดักด้วยลวดสลิงจะเอากางไว้ตรงนี้ที่ประตู ถ้ามันวิ่งเข้ามารับรองว่ามันจะสะดุดกับลวดสลิงที่เราผูกไว้ ภารกิจของเราเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็ปิดประตูแล้วก็ออกไปจากตรงนี้รอดูผลงานนะครับทุกคนว่าจะสนุกขนาดไหนฮ่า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  เอ้ยใครอะไรเอาเอากล่องอะไรมาวางไว้ตรงนี้วะเปิดดูก่อนดีกว่าว้ายไอ้ตุ๊กตาบ้ามาหลอกหลอนกันจนได้ไปก่อนดีกว่าเฟเซอร์ช่วยกันด้วยว้ายอะไรนี่อุ้ยทำไมเป็นงี้ว้าย ผีหลอกไม่อยู่แล้วไปก่อนดีกว่าว้ายยา